เดี๋ยวจะไปต่อแล้วนะเดี๋ยวจะไปทางเส้นเขายดากันดูคุณซกเล็ก จะพาผมไป ต่อกันนะ
น้ำมัน
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ร้านหมูทอดหัวโล่ง
หัวโล่งนะ
หัวโค้ง <laughs> หัวโล่ง
โอ้หัวโค้ง แหมหัวโล่งนะ เราชิมดีกว่าอันนี้เป็น อะไรนะร้านตามสั่งใช่ไหม
เป็นข้าวหมูทอดตามสั่งไข่ดาว
เป็นข้าวหมูทอด เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่านะครับกับนี่นะ หมูทอดหัวโค้งนะก็อยู่ตรงหัวโค้งจริงนะนี่นะโค้งไปนู่นนะ นี่ นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะก็มีคนเยอะเหมือนกันนะ
เราเข้ามาในร้านกันเป็นที่เรียบร้อยนะกับหมูทอดหัวโค้งนะนี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่านะว่าเราจะมาลองชิมอะไรกัน
อ๋อผมเอาหมูสองสลึงถ้าไข่ดาวด้วยเท่าไหร่
นะ นี่เมนูก็มีอยู่หลากหลายนะนี่นะให้เราเลือกนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมูทอดนะเดี๋ยวเราลองสั่งมาชิมกันดีกว่านะ มาเสิร์ฟกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกับหมูรวมนะอันนี้ผมสั่งมาเป็นหมูทอดเกลือนะแล้วก็นี่ก็เป็นหมูสองสลึงนะเนี่ยเมนูชื่อแปลกๆนะพร้อมไข่ดาวนะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะก่อนหน้านั้นนะอันนี้คุณซกเล็กนะเขาก็สั่งมาเป็นหมูสองสลึงนะนี่นะเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะแต่ก่อนหน้านั้นนะนี่นะนี่เขาก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วนะมาเสิร์ฟให้นะนี่นะมาเป็นน้ำจิ้มแจ่วใสๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะอันนี้ให้คุณซกเล็กชิมก่อนละกันนะ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้า
อืม มันหวานมันหวานแบบแดดเดียว
<laughs> นะ เดี๋ยวเรามาลองของเรากันบ้างนะเนี่ย เริ่มนี้ก่อน เป็นมันเนาะนุ่มๆก็คือหมูสามชั้นนะก็
อืม
เหมือนซอสเป็นซอสน้ำปลา หรือมาลองหมูทอดเกลือบ้าง ก็เค็มๆอร่อยดี เนี่ยมีผักมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวลองน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มแจ่วก็ เค็มนิดๆนะ
ก็ประมาณนี้นะสำหรับหมูทอดหัวโค้งนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูหมูต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหมูทอดนะหมูสองสลึงหรือหมูทอดเกลือนะโดยรวมรสชาติก็เค็มๆมันๆกรุบๆกรอบๆเคี้ยวเพลินๆอร่อยดีแล้วก็ที่นี่ก็ทอดกันสดๆนะโดยพ่อค้านี่นะถือว่าที่นี่หน้าตาดีเลยทีเดียวนะพ่อค้าหล่อเลยทีเดียวอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับหมูทอดหัวโค้งนะอยู่ที่บ้านแลงนะอำเภอเมืองระยอง นะ